ด้วยสำนักพระราชวังได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการเข้าถวายสักการะ พระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงดังนี้ ประการที่หนึ่ง พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนทั่วไป เข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ณศาลาสหไทยสมาคม ในพระบรมมหาราชวังทุกวัน เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็คือวันนี้นะครับ ในการนี้ได้จัดสมุดหลวงลงนามถวายความอาลัยไว้ณที่นี้ด้วย ประการที่สองครับ พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคม พระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ สิบห้า วัน ทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ประการที่สามครับ พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราชสกุล คณะองคมนตรี คณะรัฐบาล คณะบุคคล ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนและประชาชนทั่วไป ร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรม พระบรมศพภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ หนึ่งร้อย วัน จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง